อ๋อ พวกเราว้าขึ้นมาข้างบนแล้ว ไม่รู้ว่าเห็นประตู open ก่อนเลย คนละด้านเลยนะประเด็น แล้วก็ว้าวกระดานเคมาดูกัน ไม่ไฟมืดมืดมืดไปหมด โอเค ติดละ เกลียดหน้าตัวที่เกลียดหน้าประจันมา yes แล้วมีคนอยู่ Are you a good spirit นายเป็นผีที่ดีหรือเปล่า โอเค เป็นผีที่ดีไว้ใจได้ เออ call me your name บอกชื่อฉันได้ไหมอ่ะ A L G I Z L G L G ชื่อมึงใช่ไหม เห็น D A N คืออะไร R จะเดินไปเดินเดินบนไปเดินมาแล้วเสียงอะไรไม่รู้ข้างนอก โอ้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 เกิดอะไรขึ้น มันอันตรายเกินไปอ่ะ แปลด้วยกันนะกูแปลไม่แน่ Hello ยังอยู่เปล่า ยังอยู่ไหมฮัลโหล ไปแล้วก็เทียนดับสามทางแล้วก็เห็นตีน Are you still with me อยู่กับฉันหรือเปล่าอะไรมีป่ะใช่ There's someone with me. Is C yes okay. <laughs> Are you a bad spirit นายเป็นผีที่แย่หรือเปล่า โอเคมันคือผีโง่ ไอ้ผีโง่ก็ทำให้ฉันดูแย่ Are you demon กลายเป็นพวกปีศาจหรือเปล่า แล้วไฟก็ดับ โอ้กูกูกู โอ้ my gosh my gosh อะไรไม่รู้ Is that you นั่นเธอหรือเปล่าเอสล่าหรือแค่อะไรนี่แหละ ใช่ อู้มาเป็นตนเลยไง โมหายไปไหนแล้ววะ แล้วก็เดินทะลุเข้าประตูไปแล้ว อะไร โอ้ ห้องแบบ <laughs> สายไปหมดเลย แล้วก็ไม้เขียนกลับหัว แล้วก็กลับขึ้นมาเหมือนเดิม โอเค เยี่ยม แล้วก็เตียงกระเด้ง น่าตกใจมาก แล้วก็หมุนเล่นอีกรอบหนึ่ง
มันไอ้นี่เว้ยมันเป็นบั๊กเว้ย
Go run
มัน cutscene ซ้อนกันอยู่เลยเว้ย
เฮ้ยจอยไอ้หยังอ่ะ
อะไรอะ เก็บออฟทับ1/3มองไม่เห็นโว้ย <laughs> อะไรมองไม่เห็น What's going on มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกม
ไม่มัน
เราบอกแล้วเว้ยว่า
ว้ามีอะไรไม่รู้อยู่นอกบ้านเต็มไปหมดเลย มันคือเอ็กโคเอ็กโคแน่ๆเลย <laughs> แยกร่าง I don't know
มันคือที่ไว้เก็บเลือด
just off แล้วกูก็มาโผล่ในห้องน้ำแบบงงๆ
โอ้ยอยู่ตรงหน้าโถส้วม มันมาขี้กัน
ชอบประเด็นคือชอบ cutscene ยาวๆ
ทำไมมี orb อยู่ในกระจกอะ
นี่มันคือ ดวงญาณ
มันคือ orb แล้วทำไมมี orb อยู่ในกระจก
แก้ว
แล้วทำไมเราไม่มีเงา คำถามมากมายในหัวฉัน
แล้วทำไมใครมายืนจ้องหน้ากูเนี่ย
<laughs> โอ้ มันหายไปแล้ว โอเค Where did you go
โอ้ไม่นะเรากำลังขี้อยู่
เปิดประตู opening
Where did you go? โอ้ยอ่านไม่ทัน
โอ้ มีรอยตีนด้วย ว้าว ตามรอยตีนไปกันเถอะ
โอ้ my god น่ากลัวมากเลยมันมีรอยตีนด้วยมันมีรอยตีน
ว้า ว
แบงแบงแบงโซชิ
เฮ้ย
ข้างหน้าไหม
เกินไป
โอ้นั่นไง
ว้าว นั่นสไปเดอร์แมนแหละ
ทุกคนรีบเข้า cutscene
มึนหัวแล้วกูเริ่มมึนหัวแล้ว โอ้ เก้าอี้บินได้
หนวดมันเหมือนแมงสาบเลยอ่ะมันขาแมงสาบเลยอ่ะ
ขาแมงสาบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจ
อะไร อะไร
ว้ามาอย่างงง
What the What the กูเพิ่งยืนเฉยๆแล้วกูก็งงเกิดอะไรขึ้น What happening แล้วก็ opening opening ใครอย่าเดินตัดหน้ากูนะ
ว้าอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
เสียงอะไรอะ
ผีเฮี้ยนอยู่นะฮะ
Behind you ditto อะไรวะ คือไงอะแล้วมีเสียงแปลกๆ อะไรอะ คือไงมีเสียงแปลกๆเนี่ย โอ้เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไรแป๊บๆ เอ้าหายไปแล้ว
ไงไงไงเจอแล้วถูกแล้ว
อะไรอะ เออแล้วเสียงอะไรอะ เออประตู เอ้ยอะไรมืดๆไปหมดเลย
ใครเล่นอยู่ใจเย็น
กูตกใจหมดเลย อะไรวะ
ไป
I see red เอ้ยติดลิขสิทธิ์เอาวะ
โอเคกุญแจ
ตัดออกได้ปะ
ถ้าเราร้องเองไม่ติดหรอก
เออถ้าร้องยังไม่ติดหรอก
ไปไปไปสว่างมาก ไม่มีไฟไม่มีถ่านไฟเลยอะ
เสียงอะไรวะ นี่ไงถ่าน
เฮ้ยขอถ่านไฟหน่อยดิ
ไม่
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ทำไมเก็บ ผีมันเฮี้ยนอ่ะ
ก่อนแล้วคราวจะ
อ๋อติดบั๊กประตู
หาไปไหม
โอ้ finally อะไรอ่ะ
เราเก็บอันนี้ไงเก็บ
โอ้
แก้ว
ต้องทบจาก โอ้ โอ้
Keep going you มันบั๊กหรืออะไรวะมันกระตุกขนาดนั้น
โอ้ โอ้
To วันดอ
โอเค โอเคก็ได้
มันไม่ไกลมากหรอก
อะไรอยู่ว่ามองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นโว้ย
ขอร้องละเลิกกระตุกได้ไหมอะ To find this next
อีกออฟหนึ่งนี่คืออยู่ไหนวะ จำไม่ได้
where you enter the room you will see the fire present
อยู่นี้
รีบจบมากนะ
อันลังเต
ถ้ารีบจบมากเราจะได้รีบให้
รีบก็ได้ เพราะว่าคลิปมันจะยาวไปอะไรอย่างนี้โอเคเราต้องหาชิ้นส่วนบางอย่างปะใช่ปะ
อะไรนะ You need บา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 
ถ้าจำไม่ผิดเราต้องหาชิ้นส่วนบางอย่าง
ใช่ใช่ มันคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน
จำไม่ค่อยได้แล้วชิ้นส่วนอยู่ไหน
แล้วไปไหนกันแล้ววะอีกสองคนอ่ะทำไมฉันอยู่กับแบงค์อยู่สองคนเองอ่ะ
ข้างล่างแหละ
อ๋อนี่ไง ทำไมโมไม่ใส่กางเกงอ่ะ
เออว่ะ
มันเป็นกางเกง
ตัวละครโมไม่ใส่กางเกง
เฮ้ยห้องนี้เปิดได้แล้วแหละ
ไม่มีกางเกง
Hi.
อุ้ย
ตกใจนะ อยู่ไหน เฮ้ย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 ไฟไหม้ไฟไหม้
Yes
Moji.
โอ้ยแยะ
โอ้ยทำไมต้องตอนนี้ด้วยทำไมต้องเข้ามาคุยกันตอนนี้
แคสเกมอยู่แคสใจเย็น
เสร็จแล้วค่ะ
ดูสิ
เฮ้ยเก็บมาสอง
แตก
ไว้หลุดแน่
โมบอกแฟนกันนี้ว่าไอ้นี่
ใครเขาใส่โค้ดอะไร
ต้องไปไหนอ่ะ
ครบยัง ครบยัง
เออ อันหนึ่งยังอ๋อนี่นี่นี่ ได้แล้วแต่อีกอันหนึ่งอ่ะมันเหลืออีกอันหนึ่งอ่ะ
ทางไหน
โอ้ห้องแดงอีกแล้ว
ใส่โค้ดเองแหละ
ค่ะ อันนี้มันเป็นโค้ดไอ้นี่ค่ะตัวเอง
มันคือโค้ดอะไร
แต่เราต้องเก็บแค่เราต้อง
ประตูอะไร ไม่เล่าละกูแก้แล้ว
มันเหลืออันเดียวเพื่อนเอ้ย
มันต้องอยู่สักที่หนึ่งอ่ะจำไม่ได้ว่าอยู่
เราหน้าอุปกรณ์อยู่แล้ว
Master bedroom ห้องนอนที่มีไม้กางเขนอะ
ไหน จำได้จำได้จำได้อยู่ข้างบนทางนี้
แถวนี้ป่ะแถวนี้ป่ะ
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้
ใช่กูใช่
ทางไหนต่ออ่ะเนี่ยห้องนอนที่เป็นไม้กางเขน นี่ปะอ๋อนี่ไงเจอแล้วชิ้นหนึ่ง
โอ้โอ้เหมือนจะได้แล้วไหมได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ได้ละได้ละได้ละ
ครบสี่แล้ว
โอเค
Moving
เราต้องหาคอปอีกอันหนึ่งป่ะหรือยังไง
เอาจริงแบงค์แม่งน่ากลัวกว่าผีอีก
<laughs>
ฉันจะค้นดู
ตรงไหนอะประตูหลังบ้านป้าแจ็คไม่รู้อะฟอนต์ดอคืออะไร
หน้าบ้าน
อ๋อขอโทษ <laughs> ไม่รู้ <laughs> อ๋อนี่ไงออฟชิ้นสุดท้ายโอ้
โอ้โอ้ไม่นะ
อะไรกัน โอ้อย่าเปิดปิดไฟฉาย <laughs> อะไรอะไรอะไรต่อหันไปข้างนอกบ้าน
จริง
พวกเจ๊นี่เต็มไปหมดเลย
มันเหมือนแบบ
<laughs> หยุดเปิดปิดไฟเล่น
ไว้ฮิวเลือดอะสัญลักษณ์ฮิวเลือด
จริง
อะไรคือ
แล้วก็หันมาอู้อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยสีแดงๆมองไม่เห็นแล้วโอ้มันคือแล้ว
โอ้ย ไฟฉายใครมันวิบวับวิบวับอย่างนี้โอ้ยืนอยู่ข้างหน้า <laughs> มายืนอยู่กันประมาณสองคีนนะ
แล้วหัวกูไม่ม
ยืนอยู่หน้าพี่เลย
มาดิมาดิสู้ว่าจะสู้เหรอจะสู้เหรอไม่มีหัวด้วยเป็นไงโอ้จะสู้เหรอมึงอ่ะ เอาไหมเอาไฟฉาย <laughs> เออจริง ขอบคุณนอร์แมนนอร์แมนนอร์แมนฮอสบอร์นป่ะ เอ๊ะนอร์แมนฮอสบอร์นเนี่ยเอามาจากไหนวะ <laughs> You call อะไรสักอย่าง of now is can
ทำไมอ่ะ
wait
ไอ้ปีนมองที่เท้าอยู่นะ
how แล้วก็ซาวาลูโดอีกรอบหนึ่งแล้วก็หายเข้าไปแล้วกูจะตามล่ามึงไอ้ผีโง่
กอดหน่อยนะคะเธอกอดหน่อยกอดให้กอดอุ้ยติดด้วย เธอไปไหน
เอา แล้วไงต่อแล้วก็แดงๆอย่างเงี้ยโอ้ยตกใจหมดเลยโอ้มันเอากูไปแล้ว <laughs> ตัวกูล้มเลย
แบงค์มันเป็นงั้นนะ
อ้าวแบงค์
เอ้า
เปลี่ยนไฟแป๊บ
แล้วใครมากดติ๊ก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 อยู่เนี่ย อะไรอะแค่นี้อ๋อยังไม่จบแล้วมันก็ลากใครไปไม่รู้เพราะว่ามันมืดมาก ผมเพิ่มแสงก็ไม่ได้เพราะผมเห็นแค่นี้
ปีนฉันยังไม่เห็นฉากนั้นเลย
ไอ้นี่ใหม่นี่หว่าแบงค์
คืออะไรอะ ว้าวเต็มไปหมดเลย พาบริษัทตำรวจมาเขาก็เอาหม้ออะไรไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก <laughs> หนึ่งแล้วชั่วโมง he is ก็อ่าน เอาไหน for the
เยี่ยม ค่ะ
โอเคก็ไงต่อ <sighs> แล้วก็ to be continue นะ โอเค
ลาออกจบ
<laughs> แค่นี้ไปเอาสิแล้วก็พาต่อ โอเค โอเค ง่ายดี